ครับสวัสดีครับ อ่ามันนี้มาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะมื้อนี้ เหมือนเก่า เวลาเดิมนะครับเนาะแต่ว่าก็เลื่อนมาอยู่ครับ เลื่อนมา เพราะว่าได้มาบางหันครับก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวตั้งขากล้องกันครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ้บรรยากาศดีฝนจะตกครับ ครึ้มเบิดมือบ่มีแดดเลยนะครับเนาะ วันนี้ก็มานั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว สวัสดีครับสิบสี่ท่านครับผม อ๋อครับเนาะวันนี้สร้างก๋วยเตี๋ยวมากินอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันเลยอาจะได้มาบอก เมื่อวานเนี่ยพวกเขานะครับเนาะ สวัสดีครับคุณศักดิ์ศรีสวัสดีครับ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 คุณสุดใจสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหัวเว่ยอ่าวายหกสองนะครับสวัสดีครับคุณนโมครับสวัสดีครับ นะครับเนาะเมื่อนี้กับนี้เก้าแล้วครับ <coughs> อ๋อ วี ยี่สิบเจ็ด ได้หาบาทแล้วครับโอ้ดีใจนะครับคุณสุวรรณานะครับคุณสุวรรณา ถามจ้าอ๋ออรุณรัตน์ มามาครับนี่ยังกระถามนะครับเดี๋ยวผมติดต่อไปครับคุณศักดิ์ศรีสวัสดีครับแอดสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าพี่นุชสวัสดีครับพี่นุชสวัสดีครับพี่นุชนะครับเนาะอ่ามันนี่ก็ มากินก๋วยเตี๋ยวนะพี่นุชนี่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 ก๋วยเตี๋ยวครับอ่า ก๋วยเตี๋ยวใกล้ครับนี่แหละครับชามยี่สิบห้าบาทครับธรรมดาโอ้ชามยังไงเลยครับคุณอ่ะ อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับเนาะปกติ อ่าตามอีกครับครับผมครับครับ อ่ามื้อนี้เพิ่นให้มาครับเพิ่นให้มาสามตัวแล้วเพิ่นเพิ่นบอกว่าตัด เพิ่นให้ผิดกันเลย เลยเพิ่นบอกว่าให้มาตัดเองเนาะครับเนาะ ให้มาตัดเอง ว่ามีตัวไหนแน่เนาะครับเนาะอ่ามันมีอยู่ เอ่อ อาจารย์ตอกเด่นหนึ่งตัว เอ่อตัวไหนจ้า อ๋อ เอ่อเพิ่นน้ำเทศแล้วครับเพิ่นให้ให้มาพ่อข้าวครับนั่นน่ะ ป๊าดขาไก่คือไงแท้แอดตาแสบนะครับมาครับคุณสุวรรณามื้อนี้ผมได้โอกาสมาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นขออนุญาตอนุญาตเพิ่นแล้วนะครับเนาะ น่าอร่อยครับนี่ครับยิบยี่สิบห้าบาทนี่ครับธรรมดานะครับได้ได้หลายได้ครับเดี๋ยวเป็นธรรมดาได้เนี่ยนี่ครับคุณนะ คุณนะ เพราะว่าอ่าเพิ่นเจ้าของร้านเพิ่นเป็นคนใจดีครับเพิ่นขายเพื่อ ใจบุญนะครับเพื่อคนบ่มีมาซื้อเพิ่นก็ เอ่อเลยขายถือว่าเข้าครับยี่สิบห้าบาทครับถ้าผู้ใดสนใจมาเลยนะครับเด้ออายุลำไปมาเนี่ยครับแต่ถ้าผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาเลยครับร้านนะก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ อ่าร้านโอ๊กก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านโอ๊กก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะถ้าผู้ใดมาก็มาเลยนะครับเด้อ มามามาได้เลยครับ เพราะว่ามื้อนี้จะมีเอ่อเพิ่นให้มาก็คือสามตัวให้เพิ่นมาตัดเราบอกว่าให้ให้ให้ตัดเองว่าท่านว่าเพราะว่าเพิ่นตัดให้เมื่อวานเพิ่นตัดให้เพิ่นตัดให้ผิดว่าท่านว่า ก็เลย เพิ่นอยากให้ตัดเองนะครับเนาะก็มีอยู่ไอ้สองเก้าห้านะครับเนาะสองเก้าห้า สองเก้าห้า สองเก้าห้าในตัดแต่ว่าใจเพิ่นน่ะ มักสองเก้าครับอ่าคนจะให้ผมมาเนี่ยครับ อาจารย์ต๊อบเป็นตัวจะถามอาจารย์ให้นะครับครับเดี๋ยวผมจะไป ผมจะไปอีกยกครับผมจะไปมือช่วง วันที่สิบเอ็ดนะครับผมจะไปมือนะครับเนาะ ผมจะไปวันวันอาทิตย์ครับผมจะไปวันอาทิตย์ผมจะถามให้นะครับเนาะ อ่า อ่าผมจะบอกเลขฮานอยกันนะครับคือฮานอยเนี่ย สองเก้าห้านะครับสองเก้าห้าสามตัว แล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าสามตัวน่ะเพิ่นบอกว่าให้ตัดตัดเอาเองนะครับแต่ว่าใจเพิ่นมักสองเก้าครับเพิ่นบอกผมมาว่ามักมักสองเก้าว่าสั้นก็เลยอยากก็เลยอยากให้ตัด ตัดเล่นเองนะครับเนาะ สองห้าสองเก้า แล้วก็ เก้าห้าจังซี่นะครับเพิ่นอยากให้ตัดเองจังซี่นะครับเนาะเพิ่นอยากให้ตัดเองเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาตัดเพิ่นตัดให้ผิดเมื่อวานนะครับเพราะว่าเพิ่นได้มาสามตัวแล้วครับเพิ่นตัดเพิ่นตัดให้ผิดเนาะครับเนาะ เสียงเสียงชัดป่ะครับเสียงชัดป่ะ เสียงชัดอยู่แล้วครับเนาะเพราะว่ารถมันแล่นไหลครับอยู่ไอ้ข้างหน้านะครับ นะครับเนาะ ก็อยากให้เอ่อ เราไปกินน้ำกันนะครับครับสองเก้าห้าหนึ่งแปด ครับผมแต่ว่าเพิ่นตัดสองเก้าเนี่ยเพิ่นตัดมาจากสามตัวนะครับคุณคุณ แต่ว่าเพิ่นมักเอ่อตัวเอ่อนี่ละคนตัวใจ นั่นแหละครับแมนครับที่ว่าเพิ่นตัดมาเนี่ยคือเพิ่นมักสองเก้าหลายที่สุดครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักสองเก้า เพราะว่า เอ่อ เพิ่นให้มาสามตัวครับหนึ่งหนึ่งเอ่อสองเก้าห้ากับหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับเนาะเพิ่นให้มาแต่ว่าสามตัวเพิ่นให้ตัดเอาเองครับนะครับเนาะ ผมว่าเพิ่นตัดให้เพิ่นตัดผิดให้เมื่อวานเพิ่นเป็นคนตัดเองไม่ได้เพิ่นให้เอามาตัดเองครับ ก็คือว่าให้แฟนคลับมาตัดเองเนาะ นะครับเนาะ เป็นไงครับเสียงชัดดีบ่ได้ยินเสียงตลอด ผมว่าเสียงชัดบ่ครับ ครับคุณจิจิสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุดใจโอ้นั่นแหละครับคุณสุดใจถ้าตัดออกแล้วมันมันจะได้เพราะนั่นนะครับมันจะตัดออกแล้วครับ อ่าของฮานอยมันเองนะครับถ้าถ้าถ้าตัดแล้วมันจะได้ซ้ำนั่นแหละครับ นะครับเนาะ ครับอ่าลองเล่นบ้างนะครับเนาะคุณจิจิสู้ๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าสู่สู่อยู่แล้วครับสู่เพื่ออ่าพี่น้องเนาะสู่เพื่อแฟนคลับนะครับเนาะ ในสิ่งที่ดีมากเอามาให้กันทั้งสิ้นแล้วครับ ผมก็ บ่ถิ่มหรอกครับ กาฬสินธุ์ ชัดจ้าอ๋อชัดอยู่เนาะครับเนาะ ขอบคุณค่ะคุณสุดใจคุณสุดใจขอบคุณค่ะครับผมครับหมอยุคกาฬสินธุ์คุณหมอเบิร์ดกาฬสินธุ์ก็ชัดนะครับเนาะเพราะว่า อ่ามันจะมีมันจะมีเสียงเสียงรบกวนคือรถแล่นนะครับมันเป็นถนนใหญ่เนาะครับเนาะ ได้ตัวไหนเนาะจ้าน้อยมือนี่อ่าคุณ คุณวรุณนุชพาดานะครับกทมค่ะสุดใจอ๋อครับชัดดีเนาะคุณสุดใจชัดดีเนาะ ก็คือ อ่าสำหรับคนที่มาใหม่นะครับผมสิบอกอ่าผมสิบอกเทสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับคุณพงษ์ อันนี้อยู่ภาคเหนือชัดเนาะชัดเนาะ ครับผมกับ คนที่สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ทันหัวฮานอยตัวไหนนะครับเนาะแอดค่าเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอืดนะครับ <laughs> อ๋อว่าเป็นยังครับว่าเป็นยังคุณอนัตยา ก็ ก็ให้ให้สองเก้าหาเนาะครับ สองเก้าหาเนาะครับ มีสองเก้าหาแล้วก็ หนึ่งแปด มีคนโทรเข้ามาเสร็จแล้วล่ะครับบางหันโอ้ยขัดเลยว่า ชัดจ้าอ๋อครับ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 ก็ ไก่ ให้ไอ้ สองเก้าหาแล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับสองเก้าหาคือไปตัดเอาเป็นสองตัวนะครับได้เพิ่นคือเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นไม่ได้ตัดให้ครับเพราะว่าเมื่อวานเพิ่นเพิ่นติดให้ผิดนะครับเพิ่นตัดให้ผิดครับ คือเพิ่นตัดให้ให้ผิดนะครับเนาะ เมื่อวานน่ะเพิ่นได้มาแล้วต้องเพิ่นตัดตัดมาให้ผิด อยู่ช่องเม็กครับชัดครับโอ้คุณสมบัติอยู่ช่องเม็กบ่ครับ โอ้อยู่ช่องเม็ก อยู่ช่องเม็กโอ้สวัสดีครับคุณสมบัติครับโอ้อยู่ไก่ครับครับเนี่ยเนาะ รักใหม่อ๋อนี่พี่ไม้สวัสดีครับสวัสดีครับ เนาะครับเนาะแล้วก็ แอดแชร์ได้ป่ะครับได้ครับได้ครับ ผมเองมากครับแชร์แชร์แชร์เลยครับแชร์แชร์เลยครับแชร์เลยครับ อ่ายิ่งแชร์มากก็ยิ่งดีครับแชร์เลยครับแชร์ให้แบบอ่า ให้คนเข้ามาเบื้องหลายๆนะครับเนาะ เพื่อเขาจะแบ่งปันกันสิ่งดีๆนะครับเนาะแชร์เลยครับไม่มีปัญหาครับ อ่าผมเฮงมากครับแชร์แชร์ได้เลยครับแชร์ได้เลยครับเพราะว่าคนจะได้เข้ามาเบื้องน้ำหลายๆครับ นะครับเนาะ นี่แหละครับอ่าผมมักแชร์นะครับแชร์แชร์มาเลยครับ แชร์เลยครับแชร์แชร์ กดแชร์กดแชร์ไปเลยครับไม่เป็นไร ผมเฮงมักครับแชร์เลยครับแชร์โลด อ่าจะได้เห็นหลายๆคนนะครับเนาะว่าจะได้ร่ำรวยร่ำกัน เหลือสิบเอ็ดจ้าครับ อ่าพี่ใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับนะครับเนาะแชร์หลายๆเลยครับแชร์หลายๆเลย นะครับเนาะแชร์ กับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีครับห้าสิบหกท่านนะครับเนาะ ผมก็ ผมก็ได้มาผมก็มาให้จังซี่ละครับนะครับเนาะ ผมได้มาผมให้จังซี่ละครับอ่าคุณ วี ไอ พี สวัสดีค่ะพี่ปังๆนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณ วี ไอ พี นะครับเนาะ ก็จะได้ อ่า มีอย่างเขาจะได้มาแบ่งปันกันครับครับคุณเข็มพรสวัสดีครับแอดสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณเข็มพรเจ็ดเจ็ดฉับเนาะครับเนาะอ่าเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเพราะว่าอ่าจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหากันนะครับเนาะจะได้บอกจะได้ร่ำรวยร่วมกันครับเพราะว่าเลขอาจารย์ตอกน้ำครับเลขเลขอาจารย์ตอกนี่ก็โอเคครับเข้าสูงงวดนะครับเนาะก็ให้เฮ็ด ก็ให้มาอ่าก็อยากให้ร่ำรวยร่วมกันทุกคนแหละครับ ขอธรรมดาค่ะแอด ธรรมดาอย่างไรเนาะแบบนี้เนาะ ก็ มันร่วมกันแล้วครับสองห้าเอ่อสองเก้า สองเก้าห้าเลขสามตัวนะครับสองเก้าห้าแล้วก็ ก็หนึ่งแปดก็หนึ่งเก้าครับ ผมกับพวกหูกันว่ามันหยอกน้อยไหนเนาะครับเนาะคือเพิ่นให้มาจังซี่เนาะครับเนาะ ตามตลอดค่ะครับขอบคุณครับคุณเข็มพรครับขอบคุณมากครับตามตลอดผมก็โอ้ดีใจหลาย ที่พี่น้องบ่ทิ้งกันเนาะครับเนาะ ที่พี่น้องบ่ทิ้งกัน ก็ อ่าผมสิบอกอีกทีนึงนะครับเนาะ ผมผมสิบอกอ่าอีกทีนึงคือ อ่าสองเก้าห้านะครับเนาะสองเก้าห้าแล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า คือสองเก้าห้าไปตัดเป็นสองตัวเล่นเลยครับเพราะว่าเพิ่นบ่ตัดให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นย่านตัดผิดนะครับเพิ่นย่านตัดให้ผิดเพิ่นย่านว่าเลขมันหลายตัว เพิ่นย่านว่าเลขเลขเลขมันหลายตัวแล้วเพิ่นบ่ตัดให้เลยครับแต่เพิ่นบอกว่าให้มาตัดเองเพราะว่าเพิ่นตัดให้ผิดหรอกตัดให้ผิดเมื่อวานเนี่ย ก็เลยเพิ่นให้เอามาตัดเองเนาะครับมักมักให้มักตัวใดนะครับ ให้เล่นเลยแต่ว่าเพิ่นเนี่ยมักสองเก้านะครับเนาะที่เพิ่นตัดออกมาแล้วเพิ่นสองตัวน่ะสามตัวน่ะตัดมาเป็นสองตัวน่ะเพิ่นมักสองเก้า นะครับเนาะ แต่ว่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเก้าก็ว่าไปแล้วเนาะครับเนาะเมื่อวาน เรา ห้าสิบครับ อ๋อสามหนึ่งครับแมนแมนแมน เราสามหนึ่งขอบคุณครับเราเราสามหนึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ให้ไปสามหนึ่งเนาะมันออกอยู่ข้างหน้า สามหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานให้ไปหนึ่งสามนะครับเนาะคุณประพิษสวัสดีครับคุณประพิษมาแล้ว เหลือแต่คุณมายูไปไหนเนาะคุณประพิษ คุณประพิษมาแล้วเดี๋ยวคุณประพิษเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับคุณประพิษ คุณประพิษคือสองเก้าห้าสามตัวให้ตัดเป็นสองตัวเด้อแล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเด้อเมื่อวานไปลาว เอ่อครับบ่ได้ตกเครื่อง <laughs> คุณประพิษ คุณประพิษกลับว่าได้ตกเครื่องแล้วนะครับเอ้ยมันก็ธรรมดาเอาไหมเอาไหมคุณประพิษเอามือนี้ไหมมือวานเนี่ยตกเครื่องเนาะเมื่อวานเนี่ย คุณคุณประพิษว่าไม่ได้กลับตกเครื่องเลยว่าสันมาแล้วว่า เมื่อ ก็มื้อนี้ลองเอาไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอ่อ สิบอกคิดนะครับเนาะก่อนผมสิไปนะครับก็คือสองเก้าห้าหนึ่งแปดเนาะสองเก้าห้านี่ตัดเด่นนะครับตัดเหรียญนะครับเด้อ ครับสำหรับอะไรผมกลับมาแจงข้าวได้สักนิดเนาะครับเนาะสิบสองนาทีสิบสามนาทีครับ นะครับเนาะสำหรับอ่า มาไล่บอกข้าวมื่อนี้ก็ขอจบไปทีนี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ไปได้หลายแห่งดีครับแชร์ไปได้หลายแห่งดีอ่าผมแห่งมักครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปได้แชร์ไปเลยครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆด้วยครับเด้อให้กดติดตามเพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆออกมานะครับเนาะจะได้เบิ้งเห็นแล้วปั๊บเลยครับอ่าถ้าคนบ่ได้กดติดตามเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะเด้งไปทีนึงนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะไปอีกมือนึงผลบางคนหาว่าเจอบางทีเลขออกไปแล้วยังค่อยเห็นนะครับเนาะอยู่บ้านกาฬสินธุ์เขาสี่ตัวจะเลขเลยออกหนึ่งเจ็ดแปดหกอ๋อ ครับครับครับ ครับครับโอเคโอเค เยอะคนคนคนของมาใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่ผมเวลาผมถ่ายทอดสดหรือว่าผมปล่อยคลิปออกไปนะครับเนาะ ให้กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เลยครับเวลาคลิปมันจะเด้งขึ้นมาจะได้ดังปิ้งจะได้เตือนเขาให้เขาหูนะครับว่าเออนั่นแหละครับ คือทุกงวดให้แน่จ้าเพราะมือก่อนยังบ่ได้ถามจ้า อ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะถามให้นะครับเนาะคุณอรุณรัตน์นะครับเนาะ ครับผม ขณะนั้นนะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็กดติดตามอันนี้นะครับเรากดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็กดกระดิ่งที่สำคัญเนี่ยคือจะแจ้งเตือนนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับเนาะก็ขอคำว่า สวัสดีครับนะครับเนาะ อ๋อมีเอ่อเพิ่งมาเลขอะไรครับอ๋อมันจะมีเลข สองเก้าห้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ สองเก้าห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ อ่าสามตัวนะให้ตัดเลนนะครับให้ตัดเลนเป็นอ่าสองตัวนั้นนะครับเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้ครับสวัสดีครับ